ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ของนางสาวนริศรา รอบแคว้น ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโค้งดารา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ข้อมูลผู้รับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ข้อมูลด้านการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบ้านยื้อสะแก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนภัทรบพิตร อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จบระดับชั้น ปวช สาขาวิชาเลขานุการ จากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ และจบปริญญาตรี สาขาวิชานาฏศิลป์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ณ โรงเรียนบ้านโค้งดารา ดำรงตำแหน่งครูคศ1 เมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 ณ โรงเรียนบ้านโค้งดารา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 วท2 แบบรายงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา สาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชา และมีการประยุกต์ใช้หลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบกระบวนการ 5 ขั้นตอน และ Active Learning ทุกหน่วยการเรียนรู้มีการจัดการออกแบบสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และการวัดการประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้
1.2.2.
ข้าพเจ้าได้นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ ตามแบบประเมินพฤติกรรมเด็ก มาประกอบจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามที่สถานศึกษากำหนด โดยสามารถนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ได้จริง และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติและสาระการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเก็บข้อมูลของผู้เรียนมาวิเคราะห์ ความจำเป็นหรือความต้องการพิเศษทางการศึกษาของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการจดบันทึกหลังสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนจัดการเรียนรู้ต่อไป 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน และรูปแบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้มาพัฒนาและออกแบบสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ในการประกอบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เอกสารประกอบการสอนควบคู่กับสื่อการเรียนการสอน PowerPoint ตลอดจนใช้เทคโนโลยีด้านการจัดการเรียนการสอน เช่น Live Worksheets YouTube Google Drive Canva เป็นต้น มีการวัดประเมินผลผู้เรียนอย่างครอบคลุม ด้าน KPA ด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน 70% ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการอยู่ในระดับดีเยี่ยม เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการสร้างการนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint YouTube CAI คอมพิวเตอร์ช่วยสอน Live Worksheet เพื่อประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ และยังมีการสร้างกลุ่ม Facebook เพื่อแลกเปลี่ยนการสร้างและพัฒนาสื่อ ตลอดจนนำเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ Live Worksheet มาเป็นการจัดการเรียนการสอน การส่งงาน การตรวจการบ้าน และการทำแบบทดสอบออนไลน์ โดยนักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาผ่านระบบออนไลน์ได้ ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ดำเนินการวัดประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุง พัฒนา และตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าและพัฒนาของผู้เรียน ที่สะท้อนถึงระดับคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดทำวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนเรื่อง การแก้ปัญหานักเรียนชายไม่ชอบปฏิบัติท่ารำวิชานาฏศิลป์ไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านโค้งดารา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนให้ส่งเสริมและเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัยตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีการเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดทำสารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยได้เริ่มจากกลุ่มใกล้ชิด กลุ่มห่วงใย กลุ่มไว้ใจ เพื่อจัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล จัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยวิธีการที่หลากหลายเพื่อเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้น หรือเอกสารประจำวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการให้นักเรียนได้ฝึก ปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะต่างๆ ตลอดจนสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ความมีวินัยในตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ามีการจัดทำเอกสารประจำชั้นดังต่อไปนี้ แบบบันทึกกิจกรรมโฮมรูม แบบบันทึกสุขภาพนักเรียน แบบบันทึกการออม แบบบันทึกการดื่มนม แบบบันทึกน้ำหนักส่วนสูง แบบบันทึกการเข้าเรียน แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน แบบบันทึกพัฒนาการนักเรียน แบบบันทึกการใช้สื่ออุปกรณ์ แบบบันทึกการแปรงฟัน เป็นต้น ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่สายงานสอน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการพัฒนาตัวเอง ID Plan จัดทำขึ้นให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา และได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาตามสายงาน เข้ารับการพัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ที่จัดทำขึ้น ตลอดจนนำความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการเข้ารับการพัฒนาในกิจกรรม โครงการต่างๆ มาประยุกต์ใช้ปฏิบัติงานทั้งด้านงานสอนและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและภายนอก ในรูปแบบเครือข่ายวิชาการหรือชุมชนเรียนรู้วิชาชีพผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่นแอปพลิเคชัน LINE Facebook เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายทางวิชาชีพ หรือกลุ่มพัฒนาวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานทั้งด้านงานสอนและภาระอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปฏิบัติกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติในภาคเช้าอย่างใกล้ชิด และให้นักเรียนปฏิบัติตนเพื่อสร้างความ